ไส้เดือนเขาก็จะ กินนะครับกิน ดินที่อยู่ข้างหลังแล้วเขาก็จะ ปล่อยมูลเขาขึ้นมาข้างบนแล้วก็เก็บเอานะครับดูวิธีการทำง่ายๆครับเลี้ยงไส้เดือนง่ายๆที่ฉีดน้ำให้เขาครับ เขาก็กินเรื่อยๆกินเรื่อยๆครับดูนะครับ มันเก็บ มูลไส้เดือนนะครับ ตัวเก็บไว้นี่เป็นก้อนให้เราสวยๆเลยครับ ไส้เดือน เพียงแค่นะครับมูลไส้เดือน นะครับนี่ ไม่ทำอะไรมากครับ ขอให้ดินเราเปียกๆก็จะทำเป็นรูขึ้นมา นะครับ อย่างนี้ครับ ก็เก็บใส่ขวดได้แล้วก็ไปใส่ ต้นไม้นะครับต้นไม้เราก็จะสวย ดูนะครับ มูลไส้เดือนนี่มูลไส้เดือนนะครับ นี่ขึ้นมาเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะครับ ส่วนนี้ครับดินหน้าดินส่วนนี้ครับ เราก็จะเอาไปใส่ต้นไม้ใส่อะไรได้นะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะตรงนี้ครับมีเยอะมากตรงนี้ก็มีครับมูลไส้เดือนสนามหญ้าเราครับบ้านทั่วไป นะครับ ใครที่มีบ้านนะพื้นหญ้าอย่าไป หา อย่าไปเอาอะไรมาฉีดนะครับเนี่ยมูลไส้เดือนขึ้นมาเต็มเลยครับ เต็มบ้านเลยครับ แค่ รดน้ำให้เขานะครับแล้วเขาก็จะมีอาหารกินใต้ดินนะครับ มูลไส้เดือนทั้งนั้นเลย ครับ มูลไส้เดือนนะครับ นี่ครับมูลไส้เดือนเราก็จะใส่ต้นไม้นะครับ ต้นไม้เราก็จะสวยงามมากครับ เนี่ย เป็นเม็ดอย่างนี้เลยครับมูลไส้เดือน นี่ ไม่ต้องผลิตยากครับง่ายๆเองนะครับ หน้าดินให้เขาก็จะกินดินนะครับ ชั้นล่างขึ้นมาเห็นไหมครับนี่ เม็ดอย่างเงี้ยเราก็กวดเอา ปัดกวดเอานะครับปัดกวดแล้วก็เป็น ง่ายๆครับง่ายๆแล้วก็ปัดกวดไปเก็บเอาเงี้ยครับไม้กวดมากวดกวด สะสมไว้แล้วก็ไปใส่ต้นไม้ครับ นี่ครับเก็บง่ายนะครับเก็บอย่างนี้โอเคนะครับ นี่ก็ได้นะครับ เก็บเอางี้ครับ เม็ดครับ เม็ดสวยมากครับผม ติดตามนะครับ